รู้แล้วทำไมครูเบญไม่ผ่านภาคกแต่ไปสอบภาคขและภาคคอได้ คืบหน้าครูเบญสอบติดพนักงานราชการทั่วไปอันดับ1เอกวิทยาศาสตร์สพม.สระแก้วแต่จู่ๆชื่อก็หายไปเป็นคนอื่นเข้ามาแทนจนต่อมาคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสพฐ.ได้มีการเปิดเผยว่าครูเบญคะแนนสอบไม่ผ่านเกณฑ์ทั้งภาคกภาคขและไม่ติด1ใน10ส่วนคนที่ได้ที่1พบว่าคะแนนสูงสุดจริงซึ่งบุคคลดังกล่าวมีผลการเรียนที่ได้เกียรตินิยมและสภาพแวดล้อมหลายอย่าง ยืนยันน่าจะสอบได้จริงแต่ถึงอย่างไรเรื่องนี้จะต้องให้หน่วยงานที่เชี่ยวชาญตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งและให้ครูเบญมาร่วมแถลงด้วยแต่ครูเบญไม่สะดวกเพราะติดซ้อมรับปริญญา ทั้งนี้เกิดประเด็นที่หลายคนสงสัยว่าทำไมครูเบญไม่ผ่านภาคกแต่ยังสามารถไปสอบภาคขและภาคขได้ซึ่งเรื่องนี้พบว่าการสอบภาคกของหน่วยงานดังกล่าวจะเป็นการสอบพร้อมกับภาคขและภาคคไม่ได้สอบแยกเหมือนสอบข้าราชการที่ต้องรอให้ผ่านภาคกก่อนตารางสอบมีดังนี้ วันที่ 7 กันยายน 2567 จะเริ่มสอบภาคกเป็นความรอบรู้ความสามารถทั่วไป และความเข้าใจเกี่ยวกับความประพฤติและการปฏิบัติของวิชาชีพครูวงเล็บ 50 คะแนนจากนั้นจะต่อด้วยการสอบภาคขคือความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งวงเล็บ 50 คะแนน วันที่ 8 กันยายน 2567 สอบภาคคประเมินความเหมาะสมกับตำแหน่งวงเล็บสอบสัมภาษณ์ส่วนนี้ก็จะมีอีก 50 คะแนนการประกาศผลจะประกาศในวันที่ 10 กันยายน 2567 ผู้ที่สอบผ่านจะต้องผ่านทั้ง 3 ภาคที่คะแนนไม่ต่ำกว่า60%ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ